สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะพี่ๆจ๋ามัดรวมนี้ลุ้นได้ทั้ง4นอยเนาะ แอดลง2สูตรนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมเนาะ สำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่นะคะ เข้ามาแล้วเนาะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์ตามที่แอดเขียนไว้ให้ได้เลยนะคะ ในกลุ่มของแอดมีหลากหลายแนวทางนะคะพี่ๆจ๋า โดยเฉพาะแนวทางธูปเนาะแอดให้เฉพาะในกลุ่มนะคะพี่ๆจ๋ามาดูวันนี้ เมื่อวานมา27ยังไม่พอวันนี้มา3ตัวในรอบปกตินะคะ014มา VIP อีก041นะคะวันนี้แอดรีบลืมตัดให้1กับ7ตัวเดียวกันถ้าตัดให้ก็จะได้70แล้วก็74อีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้มาเด้งปังมากๆเลยนะคะเฮกันยกกลุ่มเลยนะคะกลุ่มจะเต็มแล้วเด้อพี่ๆจ๋าให้รีบให้รีบนะคะสำหรับแนวทางเลขธูปนะคะ แอดมาแล้วแจ้งแอดด้วยเนาะว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางตัวเองนะคะรูปโปรไฟล์รูปประจำตัวตัวเอง ชัดเจนด้วยนะคะถ้าไม่มีรูปไม่มีแบบแสดงตัวตนที่ชัดเจนแอดไม่ได้ดึงเข้ากลุ่มก็อย่าว่ากันนะคะพี่ๆจ๋า มาตามต่อกันนะคะสำหรับ ของวันที่10นะคะแอดเตรียมไว้แล้วนะคะ มาดู ผลกันของวันที่9เนาะแล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะได้แนวทางแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะเดี๋ยวแอดจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะสำหรับบ้าน สมปรารถนา88นะคะสมปรารถนานะคะ สามารถกดไลน์เข้าไปแล้วทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่10นะคะเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่9กันก่อนเนาะ วันที่9นะคะในนอยเฉพาะกิจ157นะคะ1มานะคะ5มา7มานะคะ5775มาเด้อพี่ๆจ๋าแล้วก็3ตัวเข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง08เนาะ เด่นที่8มาแต่08แอดไม่มีแอดมี28กับ85 18มา08พี่น้องจะมา18ให้ก็ไม่มาเนาะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ361เนาะเด่นที่1แอดมาเด้อแต่ว่า6116มาเข้าตารางเนาะพี่ๆจ๋า6116เข้าตารางนะคะส่วนล่าง69 6996 ก็มาตารางเช่นกันเนาะแล้วก็มาชุดกันนะคะ มาในชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้เข้าตารางนะคะอันนี้ เผื่อมีพี่ๆ FC บางท่านจับในตารางเนาะ ก็ดวงใครดวงมันเนาะบางทีแอดจับให้ไม่เข้าพี่ๆจับในตารางก็เข้านะคะ3ตัวนี้มาเกือบทุกวันเลยเนาะในตาราง3ตัวแอดให้จับให้ในกลุ่มนะคะพี่ๆจ๋าจับให้ในกลุ่มนะคะแล้วก็สายวิ่งสายรูดแอดแยกให้เป็นนอยๆนะคะ สำหรับในรอบปกตินะคะ014ล่าง70นะคะ14มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะดีใจมากเลยที่มาในนอยนี้เนาะแอดก็จะพูดอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะถ้ามาในนอยนี้แอดดีใจเนาะสำหรับ พี่ๆ FC บางท่านก็แบบทุนน้อย ตามเฉพาะในนอยปกตินะคะ วันนี้มาข้างมันวันนี้มาบนเนาะเมื่อวานมาล่างนะคะก็ยินดีด้วยนะคะมาแบบนี้แอดค่อยชื่นใจหน่อยเนาะค่อยมีกำลังใจ ทำแนวทางนะคะถ้าวันไหนหลุดก็ ใจห่อเหี่ยวเหมือนกันเนื้อพี่ๆจ๋าเครียดเหมือนกันนะคะ สำหรับ ในรอบ VIP นะคะในรอบ VIP เดี๋ยวแอดให้ดูวิ่งรูดก่อนนะคะ ในห้องแอดก็จะแยกให้ประมาณนี้เด้อพี่ๆจ๋า ก็จะแยกให้ประมาณนี้สำหรับ สายวิ่งสายรูดเนาะแอดจะแยกเป็นนอยๆแบบนี้ให้นะคะถ้าใครสนใจก็ในกลุ่มนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับในนอย VIP เนาะ041นะคะอันนี้ก็มาเด้งๆเลยนะคะ4114ส่วนล่างนะคะ54แอดหลุดไปเนาะวันนี้นะคะวันนี้ก็แตก4นอยนะคะวันนี้แตก4นอยเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋า3ตัวก็มาในตารางนะคะ มาเดี๋ยวเราไปตามต่อกันของวันที่10เนาะ เดี๋ยวเด้อแอดยังไม่ได้ขีดตารางเลย สนใจเข้ากลุ่มแอดมาได้นะคะพี่ๆจ๋า แนวทางเลขธูปก็ให้เหมือนกันนะคะ มาตามต่อ ขอเขียนแป๊บนึง ใจเย็นๆนะคะ แอดสาวึ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ การคำนวณนะคะพี่ๆจ๋าเข้าได้หลุดได้ เข้าก็ยินดีด้วยแต่ถ้าวันไหนหลุดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ๋ย ฮานอยสูตรมัดรวม สูตรมัดรวม ลุ้นได้4นอยนะคะลุ้นแอดเขียนก่อนเดี๋ยวเผื่อพี่ๆ FC ที่ เข้ามาใหม่ยังไม่รู้เนาะว่าจะไปนอยไหนยังไงนะคะ หน้าช่องแอดให้รวมไปเลยเนาะในห้องแอดแยกเป็นหน่อยๆให้นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ มาดูตารางตัวเด่นกัน สำหรับตารางตัวเด่นโอ้ยตรงขอโทษขออภัยพี่น้องจ๋าทำไปด้วย <laughs> แอดก็ง่วงเหงาหานอนไปด้วยกว่าจะได้นอนแต่ละวันนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตารางตัวเด่นนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นก็จะมี2 5 6นะคะ6หรือ9 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ4 0แล้วก็7นะคะ มาดูตัวเด่นของแอดกันบ้าง สำหรับตัวเด่นของแอดรอบนี้นะคะก็จะมี5กับ6นะคะ มี5กับ6มาดูกันว่า5มีตัวไหนกันบ้างนะคะ50นะคะ52 57 59นะคะ สำหรับเด่นในหลัก6นะคะก็จะมี60 62 64แล้วก็68นะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวทีนี้เรามาดูแนวทางในชุดกันก่อนเนาะค่อยดูตัวแอดเน้นนะคะพี่ๆจ๋า ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จับในตารางนะคะ ชุดกันแอดก็จะมี21 38 74นะคะแล้วก็42มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในหลัก5นะคะแอดเน้นไปที่50เนาะ59นะคะ59หรือ56นะคะอย่าลืมกลับหัวเนาะถ้าชอบนะคะ สำหรับ6แอดเน้นไปที่60 60 แล้วก็ 68 หรือ 98 นะคะ ทีนี้แนวทางในชุดกันนะคะ แนวทางในชุดกันแอดเน้นไปที่ 38 74 นะคะ อย่าลืมตัวเด่นของเราเนาะ55 นะคะ กันเบิ้ลเนาะ55 66 นะคะ 55 66เบิ้ลของวันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมนะคะ ได้แนวทางของแอดแล้วอย่าลืมที่เสี่ยงโชคดีๆนะคะ กับ บ้านสมปรารถนา 88 นะคะ สามารถกดไลน์เข้าไปทัก ที่แอดปักหมุดไว้ให้ทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเจอกันที่ บ้านสมปรารถนา 88 นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ